สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้ครับพบกับพระปิดตารุ่นเจ้าสัวรวยพันล้านครับของครูบาอริยชาตินะครับนี่ครับจัดสร้างโดยทีมงาน ทีมพี่เสือสร้างงานพุทธศิลป์ครับโอ้โหมีสติกเกอร์อยู่นี่ด้วยนะโอ้โหมานี่ครับแกงกล่องซีลเดิมสติกเกอร์อย่างนี้มาดูกันนะแบ่งปัน เอฟ ซี ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามเลยนะครับเดี๋ยวไลฟ์กันวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งเอ้ยวันวันศุกร์ดิโอ้โหวันศุกร์วันศุกร์พรุ่งนี้ก็ลงลงคลิปพอดีวันศุกร์พอดีแล้วเนี่ยโอ้โหวันศุกร์ที่เท่าไหร่ครับ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่วันศุกร์นี้แหละ <laughs> มาดูกันโอ้โหนี่แกะแล้วนะครับ โอ้โหงานพุทธศิลป์เขาดูจะเป็นยังไง นะครับแกะกันสดๆเลยนะครับเนี่ย มาดูกันจะเป็นอย่างไรนะครับมันมีตัวอย่างจะเป็นลุ้นเบอร์ดีนะ จะลุ้นเบอร์หรือ จะแบบปิดเลยแกะซีลดีกำลังเดี๋ยวขอคิดแป๊บโอ้โห แพ็คอย่างดีด้วยแล้วผมจะแกะกล่องยังไงขออนุญาตดูก่อน แกะกล่องทางไหนอ๋อแกะกล่องทางนี้ถูกแล้วนะครับโอ้โหแค่แกะกล่องแล้วก็งงแล้วนะ <laughs> แกะกล่องทางนี้ นี่ น่าจะใช่นะครับ <laughs> แกะผิดก็เรียบร้อยโอ้โหนี่โอ้ย เอาเรื่องกระเบื้องละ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 โอ้โหมีการ์ดอะไรเนี่ย เรื่องมีอะไรเกิดขึ้นนี่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สถาบันรับรอง เอ เอฟ ที พระปิดตาพุทธศิลป์เจ้าสัวรวยพันล้านครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณปีสองห้าหกเจ็ดเนื้อผง เทพมงคลผงเหล็กน้ำพีโรยงาตะไบทองหน้ากากนวะโอ้โหอะไรเนี่ยมีลายเซ็นป้อมสกลด้วยโอ้โห โอ้โหพระอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย อ๋อใบรายการข้างในมันมีใบรายการด้วยนะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องพี่เอาเรื่อง ดูเป็นอย่างนี้เลยนะเอาเรื่องกระเบื้องราวแล้วทีนี้ใบรายการอยู่นี่ โอ้โหนี่ไงใบรายการ อุ้ยหน้าแกะรุ่นเนื้อมากเลยอ่ะอุ้ยขอโทษโอ้ขออนุญาตโอ้โหตกใจสวยอ่ะ โอ้โหนี่นะครับ เดี๋ยวขอซูมกลับก่อนแมบ แมบ นี่ อ๋อข้างในจะมีใบรายการนะครับนี่ครับ จัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าลังนี่ เดี๋ยวดูใบรายการจะมีอะไร แถมยกลังเนี่ยจะเป็นกำไลแขนทองคำ คู่นะครับอะไรเนี่ย แถมยกลังห้าองค์แถมยกลังอยู่ไหนขอดูก่อน แถมยกลังห้าองค์อยู่ไหนแล้วทีนี้ อ้าวแถมยกลังผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ตัวแถมยกลังเป็นกล่องสีขาวนะครับ ตัวแถมยกลังเป็นกล่องสีขาวอย่างนี้โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องราวละ ตัวแถมยกลังเนี่ยในนี้จะเขียนว่าอะไร นี่ครับแถมยกลังห้าองค์นี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดเห็นไหม จะมีกำไลทองคำแท้ด้วย โอ้โหนี่ไงตัวแถมสร้างสี่ร้อยอ๋อจะสร้างสี่ร้อยห้าสิบลังเท่านั้นเอ้ยจะสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าลังแต่ตัวแถมเขามีสี่ร้อยห้าสิบชุดนะครับโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องร้าวเลยทีนี้มา โอ้เดี๋ยวไว้ไปแกะรุ่นเนื้อได้ไหมนะเดี๋ยวขอดูนะขอแกะตัวอย่างแป๊บเดียวขอคิดก่อน ขอแกะตัวอย่างแค่ตัวแถมยกลังห้าองค์นี้นะครับ ตัวแถมยกลังห้าองค์นี้เรามีอันเนี้ย บัตรรับรองแล้วพระอยู่ไหนเนี่ยผมจะรู้เหมือนกัน พระอยู่ไหนมีบัตรรับรอง เดี๋ยวหาพระอีกทีนะครับน่าจะแอบไว้แถวนี้แหละ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องร้าวเลยอะดู บัตรรับรองอยู่นี่นะบัตรรับรองอยู่นี่ นะครับบัตรรับรองอันนี้ปิดอะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอดู ขอดูแกะตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวไลฟ์กัน วันอะไรอะ วันวันศุกร์พรุ่งนี้แหละครับวันนี้เดี๋ยวลงคลิปตอนเช้าตอนเย็นก็แบ่งปันเลยนะ ราคาถูกอกถูกใจพี่ๆเนี่ยราคาเอาไปองค์ละ สองร้อยบาทครับ ซีนเดิมเอาสองร้อยบาทนะแต่นี่เป็นตัวแถมยกลังซีนเดิมตัวนี้จะเป็นสีนี้นี่จะเป็นสีนี้นะครับเดี๋ยวผมดูใบรายการให้อีกทีคงขอแกะ ดูก่อนว่างานพุทธศิลป์เขาจะสวยขนาดไหนโอ้โห ต้องอาศัยมีดละงานพุทธศิลป์รายการที่สิบเอ็ดตัวแถมยกลังนะมีตะกรุดทองคำด้วยขอแกะตัวแถมยกลังทั้งห้าองค์ให้ดูแล้วก็เดี๋ยว จะเปิดดูใบรายการที่ทีว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับนี่ครับครูบาอริยชาติชัดเจนองค์ละโอ้โหนี่อันนี้กำไรเงิน เฮ้ยสวยอะ เฮ้ยสวยนะครับนี่ครับดูเห็นไหมครับ ฐานเขียนว่าเจ้าสัวนี้นี่ครับโอ้โหด้านหลังเป็นไงขอดูหน่อย อันนี้เนื้อผงพุทธคุณนะ นี่เขียนว่าตัวแถมยกลังโอ้โหขอได้เลขหนึ่งหกแปดเถอะ เนี่ยครูบาอริยชาติเป็นปิตาคล้ายจัมโบ้องค์ใหญ่เลยนะครับองค์แรกเนื้อขาว เนื้อขาวเนี่ยเขาเขียนว่าเนี่ยเนื้อขาวเขียนว่าเนี่ยอะไรเนี่ย ตะกรุดเงินแท้หนึ่งเนี่ยเขาเขียนแค่นี้พอไม่บอกว่าเนื้อ เนื้อน่าจะอยู่ข้างบนนะเนื้อมีไหม นี่การันอ๋อนี่ไงการันตีในลังกำไรทองคำสามองค์กำไรเงิน สาริกาอีกสามอีกเป็นหก กำไรสองเคตะกรุดสาริกาคู่ ลงยาเรืองแสงเนี่ยอะไรเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านดูอีกที ราคาจองเนี่ย ลังละหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับ ราคาจองนะราคาลังละหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยอ่ะขอแกะตัวแถมยกลังก่อน โอ้โหตอนนี้ราคาพุ่งกันไปแล้วครับเนี่ย <laughs> แบ่งปันพี่ๆในราคาสองร้อยบาทนะเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหวันนี้ตะกรุดทองแดงครับตะกรุดทองแดงดูเลขหน่อย ปิดตางานพุทธศิลป์ นี่นะตะกรุดทองแดง แบ่งปัน เอฟ ซี เท่าไหร่ดีตอนนี้ตั้งราคาไว้สองร้อยก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวดูหน้าไลฟ์ว่าจะเป็นรุ่นเลขหรือรุ่นอะไรให้เลือกนะครับเดี๋ยวดูผมขอคิดก่อน นะครับจะแกะเลือกโอ้โหนี่ไง กำไรทองคำนี่ไง นี่ไงกำไรทองคำเป็นอย่างนี้ นี่ไงกำไรทองคำ นี่ไงกำไรทองคำ ก้นเสียบก้นอะไรเนี่ยอ่ะกำไรทองคำ ขอเลขสวยๆให้กำไรทองคำเนี่ย โอ้โหดีพี่หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้าโอ้โหเกือบขอได้นะเกือบขอหนึ่งหกแปดได้นะเนี่ยอ่ะ แล้วตัวแถมยกลังองค์อื่นอีกสององค์อ่ะขออนุญาตแกะให้หมดเลยตัวแถมยกลังครับ อันนี้เป็นปิดตาพุทธศิลป์ด้วยนะครับ อันนี้ตะกรุดสามกษัตริย์อ๋อเขาปิดมาชัดเจนเนาะขอเลขหนึ่งหกแปดโชว์โชว์พี่ๆหน่อยดิ หนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่า องค์สุดท้ายองค์สุดท้ายตัวแถมยกลังนะครับฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะดูใบรายการให้อีกทีอ่านใบรายการให้หนึ่งรอบเนาะตอนนี้ตั้งราคาไว้ที่สองร้อยอยู่นะใครรีบปิดรีบปิดเลยนะโอ้โหนี่ไง ตะกรุดทองระฆังสามดอกเนื้อแดงครับเนื้อแดงปัดทอง ตะกรุดทองระฆังสามดอก โอ้โหหมายเลขสองห้าห้าโอ้โหดีไหมนะหนึ่งหกแปดอ่ะเดี๋ยวผมมาดูใบรายการให้ แต่ผมยังงงกับบัตรบัตรอันนี้ว่า เขาจะอยู่กับองค์ไหนเนี่ยผมยังงงอยู่นะตรงเนี้ย เนื้อผงเทพเหล็กน้ำพีเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดู ในใบรายการอีกทีในนี้อาจจะมีองค์พิเศษแล้วให้บัตรนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูข้อมูลเดี๋ยวขอจะหลังลงไลฟ์เดี๋ยวผมไปอ่านรายละเอียดอีกทีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูให้พี่ดูก่อน เนี่ยตัวแถมยกลังจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวแถมยกลังก็ห้าองค์เมื่อกี้ดูไปแล้วส่วนในลังก็ที่บอกไปมีกำไรทองคำสามองค์กำไรเงินสามแล้วก็ตะกรุดเงินสามสาลิกาตะกรุดสาลิกาสามอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับ ราคาจองอยู่ลังละหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเนาะ นี่ตัวแถมยกลังอ่ะขอซูมออกนิดนึงให้พี่ได้เห็นได้ชัดนะครับอ่ะนี่อันนี้ใบรายการด้านใน อันนี้เป็นใบรายการด้านในนะครับเนี่ยจะเป็นมันมีเขาเรียกว่าอะไร นี่ครับ พิเศษเนื้อว่านพิเศษรวยไม่รู้จบ เนาะ เนื้อพิเศษว่านรวยไม่รู้จบจะเป็นอันนี้จะเป็นโซนของ ตัวเนื้อน้ำตาลม่วงนะครับแล้วก็มีนี่อะไรเขาลุ้นเขามีลุ้นพิเศษเพียบเลยนะลุ้นผงเหล็กน้ำพีลุ้นอะไรเพียบเลยเห็นไหมครับ จะมีลุ้นทูโทนถ้าเลขหนึ่งถึงศูนย์นี่จะเป็นตะกรุดทองพิเศษเนี่ยลุ้นพิเศษทุกรายการด้วยนะครับเนี่ย ลุ้นพิเศษทุกรายการด้วยนะครับถ้าเลขหนึ่งถึงสิบนี่ถือว่าเลขเป็นองค์พิเศษด้วยนะถ้าดูอย่างนี้นะครับแล้วก็ร้อยองค์สุดท้าย เป็นผงเหล็กน้ำพีแช่น้ำมนต์แช่น้ำมันทูโทนโอ้โหเพียบ option เยอะด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีเนื้อว่านเรียกทรัพย์จะเป็นโซนเทาเนาะเขาเรียกว่าว่านเรียกทรัพย์นะครับแล้วก็จะมีเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อผงจินดาบณีโซนน้ำตาลนะครับ แล้วก็เนื้อ พิเศษผงปัทมังน้ำมันโบราณนี่โซนน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็เนื้อโซนเหลืองนี่เป็นเนื้อเกสรนะครับ แล้วก็จะมี เนื้อว่านสบู่เลือดนี่อันนี้โซนสีแดงมีทั้งหมดนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันหกเนื้อปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนื้อนะครับมีทั้งหมดหกเนื้อนะ นะครับนี่ถ้าสร้างเยอะสุดจะเป็นรายการ ที่จะเป็นเนี่ยครับ รายการรองสุดรายการ สองรายการสุดท้ายจะเป็นเนื้อว่านมงคลกับ ผสมว่านมงคลกับโรยเพชรหน้าทั่งนะครับที่เหลือจะสร้างน้อย นะครับรองลงมาก็จะเป็นเนื้อพวกโรยงาตะไบทองเนาะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่อ่ะผมให้ดูข้างหลังมีอะไรอีกไหมอุ้ย อันนี้ข้างหลังอะไร มันมีข้างหลังข้างหลังนี่คืออะไรอีกอะ ข้างหลังเดี๋ยวเอามีใบมีสองใบแล้วทีนี้ ผมขอดูก่อน มันแบ่งเป็นลังอะไรหรือมันมีให้สองใบ เฮ้ยไม่เหมือนกันนะนี่ดูดิ เดี๋ยวขออนุญาตอ๋อโอเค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 ไม่ใช่สองเนื้อแล้วพี่ไม่ใช่หกเนื้อละใบรายการต่อข้างหลัง เนื้อที่เจ็ดเนื้อที่เจ็ดเป็นผงพุทธคุณโซนเขียว เนื้อที่แปดเป็น เนื้อผงเทพมงคลโซนเป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินเป็นเนื้อผงจักรพรรดินี่โอ้โหมีทั้งหมดหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเก้าเนื้อ เก้าเนื้อนะมีทั้งหมดเก้าเนื้ออ่ะโอเค อันนี้ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างจะเป็นเนื้อพิเศษ rare item ที่เขาบอกอะแหละนะครับ เนี่ย rare item ก็จะมีลุ้นด้วยนะ rare item ส่วนใหญ่สร้างมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ rare item จะเป็นพวก เป็นเนื้อแปลกๆเป็นสายลุ้งอย่างเงี้ยนะครับมีว่านน้ำมันเสืออะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรอีกไปข้างหน้าไม่มีแล้วนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าการ์ดมีไว้ทำไมวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ